มหาโจรในแบบภิกขุ พวกที่หนึ่งนี้พระองค์บอกว่า เขาจะคิดว่าเมื่อไรหนอเราจะเป็นผู้มีบริวาร101หรือ1,001แวดล้อมเรา เที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวง ดังนั้นความคิดพระเจ้าเอาความคิดของมหาโจร กับความคิดของภิกขุที่เป็นลักษณะแบบมหาโจรเนี่ย ดังนั้นความคิดมหาโจรจะบอกว่าเมื่อไรเราจะเป็นผู้มีบริวาร101หรือ1,001แวดล้อมเราแล้วก็เที่ยวไปในหมู่บ้านนิคมเมืองหลวงจักฆ่าเองใช้ให้บริวารฆ่าจักตัดเองใช้ให้บริวารตัดจักเผาเองใช้ให้บริวารเผา ต่อมามหาโจรคนนี้ก็มีบริวารเยอะอย่างนี้จริงๆแล้วก็เที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมเมืองหลวงทำการฆ่าเองให้บริวารฆ่าตัดเองให้บริวารตัดเผาเองให้บริวารเผา พวกที่สอง ภิกขุ ลามกบางรูปในกรณีนี้ ลามกเนี่ยเป็นคำศัพท์แต่ก่อนแปลว่าชั่ว ชั่วช้า ภิกขุที่ชั่วเนี่ยบางรูปในกรณีนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมวินัย ที่ตถาคตประกาศแล้ว ยกตนว่ารู้เองนะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สองซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลกมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ศึกษาคำของพระเจ้าแต่บอกว่าอะ ตัวเขาเนี่ยรู้สิ่งนี้มาเอง ไม่ให้เครดิตพระพุทธเจ้าเห็นไหม แล้วแถมยัง ไม่ให้แล้วยังยกว่าเป็นเครดิตของตัวเองอีกนะ นี่เป็นมหาโจร นะประเภท ที่สาม ภิกขุทั้งหลายพวกอื่นยังมีอีกภิกขุชั่วบางรูปในกรณีนี้ ย่อมตามกำจัดพรหมจารีผู้ประพฤติพรหมจรรย์ได้บริสุทธิ์ ด้วยสิ่งอันไม่ใช่เรื่อง ของพรหมจรรย์อันปราศจากมูลความจริง นะ กำจัดเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ในเรื่องที่ปราศจากมูลความจริง นะใส่ร้ายป้ายสีกันนะ ภิกขุเหล่านี้ก็มีอยู่ในโลก จัดเป็นมหาโจรพวกที่สาม มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก อย่างภิกขุคณะนี้ทำอย่างนี้ แต่ภิกขุ กลุ่มหนึ่งก็บอกอ๋อคณะนี้ทำอย่างนี้นะก็ให้ร้ายกันนะทำลายกัน 4 ภิกขุพวกอื่นอีก นะภิกขุลามกบางรูปในกรณีนี้ย่อมสงเคราะห์ และพูดจาเกลี้ยกล่อมคฤหัสถ์ นะ ด้วยครุภัณฑ์ครุบริขารอันเป็นของสงฆ์คือของปลูกสร้างในอารามพื้นที่อารามวิหาร พื้นที่วิหารนะ นั้นท่านก็มี ลักษณะที่ชี้ชัดลงไป ที่ท่านตรัสมาเนี่ยเตียงต่างฟูกหม้อโลหะอ่างโลหะก็ต่างแล้วเป็น ของ หลักๆใหญ่ๆ ส่วน ของเบาๆ ถ้าสังเกตดูจะเป็นเช่นไม้ไผ่หญ้าสำหรับมุงหญ้าปล้องหญ้าดินเหนียวสิ่งของที่ทำด้วยใบไม้และดินพวกนี้สร้างกุฏิได้ นะ นี่ก็เป็น วัสดุที่ จะมีในวินัยเพิ่มอีกว่า ไม่ให้แจกจ่าย นะเมื่อเราแจกจ่ายพื้นที่ในอารามหรืออะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าก็จะไม่ให้ 5พวกสุดท้ายจัดเป็น มหาโจรชั้นเลิศ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ประเภทที่5นี้เลิศที่สุดเลย เลิศที่สุดคือเลวที่สุด นะ โยมคิดว่าคือพวกที่ทำอะไร ที่บอกมา4พวกนี้ยังไม่เลิศเท่าพวกนี้ นะนี่เป็นโจรที่เลิศกว่า ฮะ อะไรนะ แยกหมู่สงฆ์เหรอ ทำสงฆ์ให้แตกแยกกันเหรอ ไม่ใช่อันนั้นเป็นอนันตริยกรรม เป็นกรรมหนักที่ แก้ไม่ได้ นะ แต่อันนี้เป็นอะไร อวดคุณวิเศษไม่มีในตน นะ ภิกขุลามกกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม อันไม่มีจริงไม่เป็นจริง ข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกขุทั้งหลายเพราะว่าเธอบริโภคก้อนข้าวของชาวเมืองด้วยอาการอันเป็นขโมย ภิกขุใดแสดง <coughs> ตัวเองซึ่งความจริงเป็นอย่างหนึ่งให้คนเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปการบริโภคปัจจัยด้วยอาการแห่งขโมยของเธอนั้น เป็นเช่นเดียวกับนายพรานผู้ล่อลวงดักสัตว์กินฉะนั้น บุคคลพวกนี้นี่พระผู้มีพระภาคบอกต้องไปเกิดในนรก เพราะเป็นการทำกรรมอันหยาบช้า เขากินก้อนเหล็กแดง ซึ่งเปรียบ ด้วยเปลวไฟอันร้อนจัดยังจะดีกว่านะ อุตริก็ปาราชิกด้วยอยู่แล้ว นะเพราะไม่มีจริง ถ้ามีจริงไม่เป็นไร ถ้ามีจริงก็อยู่ที่ว่า พูดกับใครพูดกับนักบวชไม่เป็นไรพูดกับอนุปสัมบันเป็นปาจิตตี อาบัติปาจิตตีก็ปรงได้ด้วยวาจา เนี่ยเห็นไหมการวางน้ำหนักความผิดเนี่ย นะ ภิกขุเราใดเป็นคนหลอกลวงกระด้างพูดพร่ำยกตัวจองหองฟุ้งเฟ้อใจฟุ้งเฟ้อ ภิกขุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเรา เธอออกไปนอกจากธรรมวินัยนี้แล้ว ย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ได้เลย การที่ภิกขุทำการชักชวนมหาชนในกายกรรมที่ผิด แนวทางแห่งการทำที่สุดของทุกใน พระศาสนาคือในธรรมวินัยของพระองค์ ชักชวนมหาชนในวจีกรรมอันผิดแนวทาง ทำการชักชวนมหาชนในการบำเพ็ญทางจิตที่ผิดแนวทาง นะ คนพวกนี้พระองค์บอกว่าชื่อว่าทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายของมหาชนไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นความเกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นอกจากตนเองยังไปอบายแล้วเนี่ยยังพาคนอื่นไปอบายด้วยนะ